ผู้แสวงบุญแด่ท่านนักปราชญ์ผู้รอบรู้แด่ท่านสุเมธที่เราเคารพรัก
พอเถอะ ข้าไม่ใช่นักเทศน์ และไม่ใช่นักบุญ ข้าเป็นเพียงตัวข้าที่เป็น ข้าจะออกเดินทางเพื่อแสวงหาความรู้ และจากนี้ไป พวกเจ้าจะได้บินอย่างอิสระ
ขอคารวะ
ขอคารวะท่าน พ่อหนุ่ม เจ้าเดินทางมาจากแห่งหนใด
ข้ามาจากตีนเขาหิมาลายา
ทำไมท่านถึงเดินทางมาไกลนักล่ะ
ข้ามาเพื่อหาความรู้ท่าน
มีนักปราชญ์มากมายอยู่ที่ภูเขาหิมาลายาคงจะช่วยให้ความรู้แก่ท่านได้มากมายสินะ
ข้ากำลังหาผู้ที่จะจุติมาเกิดเป็นพระพุทธเจ้าในชาติหน้านะท่าน
พระพุทธเจ้า งั้นท่านคงไม่เจอง่ายๆแน่ พระพุทธเจ้าต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจเปี่ยมด้วยสายธารแห่งความรัก ต้องเป็นผู้ที่มีความเอื้ออาทรต่อทุกผู้ทุกคน ต้องแบ่งปันทุกความสุขและความเศร้าจากสาวกของเขาและจะต้องเต็มใจที่จะช่วยเหลือทุกคนเสมอ
ข้าว่าท่านนะมีคุณสมบัติทุกประการอย่างที่พูดมาท่านมีจิตใจโอบอ้อมอารีและไม่อาจทนเห็นผู้คนทนทุกข์ทรมานเท่าที่ข้าดูท่านเป็นศาสตราจารย์ผู้ยิ่งใหญ่และมีคุณสมบัตินั้นครบถ้วนทุกประการ
ข้ายังมีอีกหลายอย่างต้องทำให้สำเร็จ ชาวมาลักอยู่ไหน
เขานอนป่วยอยู่ที่บ้านครับ
เจ้าน่าจะบอกข้าล่วงหน้า ข้าจะได้เลื่อนกำหนดการเดินทางการเดินทางไม่ใช่สิ่งสำคัญ ข้าสามารถเลื่อนวันอื่นได้ งั้นเราต้องย้อนกลับก่อนละข้าต้องไปดูอาการเขาเดี๋ยวนี้
เออขอข้าไปด้วยได้ไหมข้าอยากอยู่กับท่านเพื่อรับความรู้จากท่าน
งั้นตามข้ามาสิ ไปเถอะ
ไป
ชมลัก ลืมตาขึ้นสิ ลืมตามาดู เข้ามาแล้ว อ้าปากสิ ยาจะช่วยรักษาเจ้าให้หายได้ ไม่ต้องไม่ต้องลุกหรอกนอนต่อเถอะนอนอยู่นั่นแหละ อ้าปากสิ เดี๋ยวจะหายแล้ว อืม เดี๋ยวเจ้าก็จะหายดี พักผ่อนเถอะ นอนพักซะนะ
อาจารย์ท่านช่างมีน้ำใจประเสริฐยิ่งนักท่านช่างมีความรักต่อศิษย์ของท่านจริงๆข้าได้ยินคำร่ำลือเรื่องการเทศนาของท่านและน้ำใจอันงดงามของท่านแต่ท่านช่างน่าเลื่อมใสเสียยิ่งกว่าคำเล่าขานอีกท่านสมควรจะได้พบกับพระพุทธเจ้าทีปังกรในยุคของเราและขอพรจากพระองค์
ทีปังกร พระพุทธเจ้าแห่งยุคเรา ข้าปรารถนาจะพบพระองค์มานานแล้ว ข้าจำเป็นต้องไปกราบคารวะท่าน ข้าจะพบท่านได้ที่ไหนล่ะ ตอนนี้ท่านอยู่ที่ไหนล่ะ
ตอนแรกข้าตั้งใจจะเดินทางไปพบพระองค์แต่ตอนนี้ข้าเปลี่ยนใจแล้วข้าจะไปกับท่านเพราะข้าอยากได้ความรู้จากท่าน
ท่านไม่ต้องทำเช่นนั้นก็ได้นะ สิ่งที่ข้าได้รู้จากการมาพบท่านที่นี่นะ คือข้าได้รู้ว่า ข้าจะไปพบพระพุทธเจ้าทีปังกรได้ที่แห่งหนไหน ข้าซาบซึ้ง ในบุญคุณของท่านอย่างมากทีเดียว
โปรดพาข้าไปด้วยเถอะท่านอาจารย์ โอ้
ถ้างั้นเราก็ไปพร้อมกันทุกคนก็เป็นความคิดที่ไม่เลวนะอาจารย์การได้ไปพบพระพุทธเจ้าทีปังกรด้วยกันจะเป็นความทรงจำที่แสนวิเศษสำหรับพวกเราเลยทีเดียว
ถูกต้องละ พระพุทธเจ้าอยู่ใกล้ๆนี่เองเราควรไปพบท่าน หากไม่ไปคงจะน่าเสียดาย
เราจะไปกันเมื่อไหร่ล่ะ
จะไปทันทีที่ลูกศิษย์ของข้าหายดีแล้ว
ตอนนี้ข้ารู้สึกดีขึ้นมากแล้วอาจารย์ข้าจะไปพร้อมท่านเดี๋ยวนี้เลยก็ได้
ไม่ต้องรีบร้อนนักหรอก มันจะไม่คุ้มกับความพยายามของเรานะ ให้ข้าจัดการทุกอย่างให้เองและหาวันที่เหมาะสมข้ามั่นใจว่า ถึงตอนนั้นน่ะเจ้าจะต้องหายดีแล้ว
ท่านอาจารย์ ท่านช่างรอบคอบยิ่งนัก
อืม การกระทำที่ขาดการไตร่ตรองก็หาประโยชน์อันใดมิได้ เช่นเดียวกับการกระทำโดยประมาท
ॐ सर्वमङ्गलमाङ्गल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यम्बके गौरी नारायणी नमोऽस्तु ते।
เจ้าอธิษฐานขออะไรเหรอยโส
เออ
ขอข้าเดาได้ไหม
ลองดูสิคะ
เจ้าต้องขอพรให้ได้พบหนุ่มรูปงามอย่างแน่นอน
เปล่าค่ะที่ข้าขอมันมากกว่านั้นซะอีกนะคะท่านแม่คะ ชีวิตของข้าไม่มีใครสำคัญกับข้ามากไปกว่าท่านอีกแล้วล่ะค่ะข้าถึงอยากจะบอกท่านว่าข้าอธิษฐานขออะไรนะ
ข้าอยากรู้จริงว่าเจ้าปรารถนาสิ่งใด
ข้าได้ยินข่าวเรื่องพระพุทธเจ้า ท่านเป็นผู้กุมจิตใจของมนุษย์ทุกผู้ทุกคน เพราะความเมตตาสิ่งที่ข้าอยากจะถามมีเพียงเรื่องเดียวก็คือเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า ข้าอยากจะเป็นที่รักของมนุษย์ทุกผู้ทุกนามในฐานะภรรยาของท่าน
จริงๆแล้วสุเมธเนี่ยตามตามประวัติก็คือเป็นคือสุเมธดาบส สุเมธดาบสท่านนี้เนี่ยได้พบพระพุทธเจ้า แล้วก็ปรารถนา ตั้งปณิธาน เพื่อจะบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าคือตั้งปณิธานเป็นพระโพธิสัตว์
ข้ามีความยินดีที่จะประกาศว่าจากนี้ไปสิทธิพิเศษนี้จะเป็นของเจ้าสุเมธ เจ้าจงเดินทางสำรวจโลกเพื่อเผยแผ่คัมภีร์ถ่ายทอดความรู้ให้ศิษย์มากมายด้วยความรู้ที่เจ้ามี เจ้าจงเป็นเครื่องมืออันทรงคุณค่าแห่งพระผู้เป็นเจ้า
ทุกท่าน พวกท่านไม่ต้องเกรงใจข้า นี่ไม่ใช่การบริจาคทานและตัวข้าก็ไม่ใช่ผู้บริจาค พ่อข้ามีวัวเป็นพันตัว แต่ท่านไม่อาจดูแลพวกมันได้อีกต่อไปแล้ว และข้าเองก็ไม่ต้องการมันเช่นกัน เช่นเดียวกับที่ข้าไม่ต้องการความร่ำรวย บ้านหลังนี้ ให้เหล่านักเดินทางมาใช้พักแรมดีกว่า อีกทั้งเครื่องประดับเครื่องทองและเครื่องเงิน ข้าขอยกให้เหล่าสุภาพสตรี มันไม่มีประโยชน์อันใดต่อข้าข้าตัดขาดจากทางโลกแล้ว สิ่งที่ข้าต้องการคือบรรลุโสดาบัน ความต้องการในวัตถุ จึงจำต้องมีแต่น้อย ข้าต้องมีชีวิตอย่างเรียบง่ายเพื่ออุทิศตนต่อมวลมนุษย์
สุเมธเป็นจุดเริ่มต้นของการตั้งปณิธานเป็นพระโพธิสัตว์แล้วก็ ตายเกิดตายเกิดมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติก็คือบำเพ็ญบารมีมาต่างๆจนกระทั่งมาถึง พระเจ้าสิบชาติซึ่งค่อนข้างจะใกล้เราเนี่ยนะฮะแต่ว่าขนาดใกล้ก็ไกลเหลือเกินเนี่ย ก็เห็นชัดว่าบำเพ็ญบารมีสิบประการอย่าง แต่ละชาติเนี่ยจนกระทั่งครบถ้วนและท้ายที่สุด เมื่อบารมีสมบูรณ์แล้วมาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะแล้วเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกบวช บำเพ็ญเพียร เวลาหกปีแล้วก็ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านี่ก็แสดงว่าตั้งแต่สุเมธมามาจบลงท้ายที่ ที่พระพุทธเจ้า นะฮะแสดงว่าขั้นตอนของการ แสวง โมกขธรรมการหลุดพ้นเนี่ยได้บรรลุถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ระยะเวลายาวนานมาก เพราะฉะนั้นรายละเอียดนี่ก็อาจจะแตกต่างกันไปขอให้ดูว่าอันนี้เป็นแนวของพุทธศาสนา เป็นแนวคิดที่มีอยู่ในพระคัมภีร์ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยมันหนังมันก็ต้อง ใส่ไข่ไปบ้างมันต้องเพิ่มเติมรายละเอียดอะไรไปบ้างอันนี้อย่าถือเป็นแก่น เป็นสาระขอเอาแนวคิด นะฮะให้ให้ให้เอาแนวคิดกันแล้วกัน
แด่ผู้มีพระคุณแด่ผู้แสวงบุญแด่ท่านนักปราชญ์ผู้รอบรู้แด่ท่านสุเมธที่เราเคารพรัก
พอเถอะ ข้าไม่ใช่นักเทศน์ และไม่ใช่นักบุญ ข้าเป็นเพียงตัวข้าที่เป็น ข้าจะออกเดินทางเพื่อแสวงหาความรู้ และจากนี้ไป พวกเจ้าจะได้บินอย่างอิสระ
ขอคารวะ
ขอคารวะท่าน พ่อหนุ่ม เจ้าเดินทางมาจากแห่งหนใด
ข้ามาจากตีนเขาหิมาลายา
ทำไมท่านถึงเดินทางมาไกลนักล่ะ
ข้ามาเพื่อหาความรู้ท่าน
มีนักปราชญ์มากมายอยู่ที่ภูเขาหิมาลายาคงจะช่วยให้ความรู้แก่ท่านได้มากมายสินะ
ข้ากำลังหาผู้ที่จะจุติมาเกิดเป็นพระพุทธเจ้าในชาติหน้านะท่าน
พระพุทธเจ้า งั้นท่านคงไม่เจอง่ายๆแน่ พระพุทธเจ้าต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจเปี่ยมด้วยสายธารแห่งความรัก ต้องเป็นผู้ที่มีความเอื้ออาทรต่อทุกผู้ทุกคน ต้องแบ่งปันทุกความสุขและความเศร้าจากสาวกของเขาและจะต้องเต็มใจที่จะช่วยเหลือทุกคนเสมอ
ข้าว่าท่านนะมีคุณสมบัติทุกประการอย่างที่พูดมาท่านมีจิตใจโอบอ้อมอารีและไม่อาจทนเห็นผู้คนทนทุกข์ทรมานเท่าที่ข้าดูท่านเป็นศาสตราจารย์ผู้ยิ่งใหญ่และมีคุณสมบัตินั้นครบถ้วนทุกประการ
ข้ายังมีอีกหลายอย่างต้องทำให้สำเร็จ
ข้าได้ยินคำร่ำลือเรื่องการเทศนาของท่านและน้ำใจอันงดงามของท่านแต่ท่านช่างน่าเลื่อมใสเสียยิ่งกว่าคำเล่าขานอีกท่านสมควรจะได้พบกับพระพุทธเจ้าทีปังกรในยุคของเราและขอพรจากพระองค์
ทีปังกร พระพุทธเจ้าแห่งยุคเรา ข้าปรารถนาจะพบพระองค์มานานแล้ว ข้าจำเป็นต้องไปกราบคารวะท่าน ข้าจะพบท่านได้ที่ไหนล่ะตอนนี้ท่านอยู่ที่ไหนล่ะ
การที่จะบำเพ็ญคุณงามความดีเนี่ยมันไม่ใช่วันสองวันปีสองปีชาติสองชาติแต่มันระยะยาวนานมาก นะแล้วแล้วการที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยมันต้องเริ่มจากการตั้งปณิธาน นี่แหละปณิธานเป็นโพธิสัตว์นี่คือตั้งปณิธานแน่วแน่ว่าจะต้องทำให้สำเร็จต้องทำให้สำเร็จ ตรงนี้เป็นจุดที่เราจะเอามาเป็น ตัวอย่างของการดำเนินชีวิตเดี๋ยวนี้เราตั้งปณิธานอะไรไหมไม่มี สมัยก่อนนี่ในหนังสือ อนุสรณ์ร่วมอนุสรณ์รุ่นน่ะหนังสือรุ่นน่ะ มักจะถามว่าอุดมคติ แต่นั้นก็เป็นแฟชั่น เนี่ยสมมติว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไรอะไรอะไรต่างๆนี่บอกมาหมดเสร็จแล้วก็มันจะมีบรรทัดหนึ่งอุดมคติ อุดมคติล้วนแต่หรูๆทั้งนั้น แต่ไม่เคยคิดจะปฏิบัติเป็นเพียงแฟชั่นแต่จริงๆแล้วปณิธานต้องให้เป็นปณิธานที่เป็นอุดมคติแล้วจะต้องพร้อมที่จะปฏิบัติจริงๆอันนี้มันก็ มันก็ให้ให้ให้ประโยชน์ให้ให้ให้ข้อคิดนะถ้าสมมติเราดูหนังเรื่องนี้ เรามัน มานึกมาพิจารณาดูตัวเองเออเรามีปณิธานอะไรไหม เออเรายังไม่มีตั้งปณิธานไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรไว้ในชีวิตเลยลองตั้งดูสิครับ
अत्याचार अत्याचार बढ़ गए संसार में।